สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับวันนี้กะ
ค่ะ สวัสดีครับก่อน
อันนี้
<laughs> สวัสดีครับก่อนครับพอดีวันนี้มันมันมันเป็นฤดูกาลแห่งเป็นห้องฤดูกาลแมงนะอ้วนเนาะ ครับ
แมงนุ้นเจ้า
นี่ก็เลยแบบ อยู่บ้านกับห้องนะครับเดี๋ยวไอ้ครับผมก็เลยปา
อยู่บ้านเหงาเหงา
ครับอยู่บ้านเงาเงาก็เลย
อยู่บ้านเงาเงา
มาไม่ให้ทำ
ครับก็เลยมาส่องแมงนะไอ้เลย
นะครับค่ะ
ครับอุปกรณ์เขามีอย่างกันไปล่ามมานี่เนาะ
มีลมอย่างเดียว
พี่พี่ท่านแล้ว อุปกรณ์เขามีหนึ่งล่มนะครับ
มีลมอย่างเดียว
ครับล่ม
ลม
มีล่มหนึ่งละนะครับแล้วก็
มีขวดใส่แมง
มีขวดน้ำใส่แมงนะครับ
ได้เยอะมากเลย
ครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะล่มจะมีประโยชน์ยังไงนะครับอ้าว
แม่
อ่าไอ้พลอย
อ่ะขยับมาพอต้นนี้เลย
ปีพอรถไปหน่อยลูก
มากันเลยว่ามันกับมันแค่ไหน
เออว่ามันจะว่ามันจะมานักแค่ไหนอ่ะ
โอ้โห นี่นะครับ
ไอ้ซองข้างล่างเลย
รถรถ
มัน
เฮ้ยลูกรถรถมาไปก่อน
ลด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 
ไอ้ไอ้ห้ามไปนี่ไปไหน
เอาลูกเข้า
ไอ้ รถนะ
ไหนพ่อขอดูกันเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยว
มากแก
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
แม่
นี่นะครับเราเราจะไปเขย่าต้นข้างบนนี่นะครับสังเกตดู
เพราะว่าเขาก็เอาเข้ามาเยอะๆ
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ถ้าแบบเยอะเขา
อ้าว
ได้กลับบ้าน
ลมลมเขาจะมีประโยชน์ท่านยานะครับเดี๋ยวปีปีไอ้สังเกตดูนะครับ
ไอ้ไอ้กับไอ้ยังพูดบางอย่าง
แมงนูนเขาเนี่ยจะบินมาอยู่นี่หมดเลยนะครับ
ไอ้กับพูดไอ้อย่างบางอย่าง
อ้าวเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอ้ามาป้างถ่ายให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อขึ้นซอย
ไอ้กับพูดไอ้อย่างบางอย่าง
แม่จะซองไฟแล้ว
ถ้า มาเต็มขวดก็คือบ่ต้องกลับบ้านนอนนี่
มือ เออมาขึ้นยากไงไอ้ยาก
ซอยซอยให้มาซอยตัดลุมมันก็ได้คนไหนมันได้กับยาวด้วยอ่ะช่วยกันซองไฟเด้อไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มาแล้ว
ส่องไฟเด้อ
ปีไทยไทยแม่เขาเด้อ
โอเค
เดี๋ยวก่อน
พอพอมันกลับบ้านแค่ไหน
พี่ทองมาตั้งพ่อนี่ก็ได้เพียงพอจะขึ้นเออเดี๋ยวปวดซอยกำเด้อ
โอเค
ระวังรถก่อน
จะขึ้นเลยเหรอ
อ้าวโอเคซองท้องพี่เลย
โอเค
อ่ะไอ้ไอ้ผมซองไหนนี่
อ่ะ จะเยอะไหม
อืมมาแล้ว
จะเยอะหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งเด้อ
ขึ้นก่อนเหรอ มันบินมาเองด้วย โอ้โห
หันไปนี่ลูก
เอาหน้าพ่อไปไหน
โอเคหนึ่งสองสาม
เอาเลย มีระวังรถลูกรถมาเด้อลูก
อืม
เอาเลย
เอ้า
มาแล้ว
ปีมันต้องออกนอกนะลูก
ได้ไหม ได้สิ
โอ้
ได้ไหม
ได้อยู่
ได้ ได้อยู่
เห็นก็ลูกเห็นก็ เห็น
เอาหมอสาคอยแป้งนะ
โอ้
ว้ายไปเดียดไปเดียด ไม่นูน
มันรู้นะไง นี่ก็ว่า
มีมีมี
เยอะเลยโอ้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 
ครับ ลูกของพ่อเขาด้วยมัน มันต้องต้นมันใหญ่หน่อยนะครับ
ตอนนี้เขากำลังเก็บมา
มีก่อนมีก่อน
นี่
มีเลยเยอะเลย
มี
โอ้โห
ที่จริงตอนแรกเต็มเลยอะ
เออมันจะบินอยู่หั่นนั่นก็ลูก
มาละมาละ มาละมาละมาละ
เยอะเลย
มันมาหันไฟจริง ลองส่องไฟมาหามันก่อน
ใช่ เยอะเลยเฮ้ยนี่ไงตัวนี้
ปีมเห็น
โอ้โหเยอะเลยนะ
แมง
ตัวนี้เราเยอะป่ะ
มีแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ
ทำไม
นี่กันนักขนาดอ้วนเดี๋ยวตัวนี้ป่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
มีอยู่เหรอ
ถือหน่อยสิข้อมันทำไมไม่มีแรงวะ
พอแล้วหมดแล้วอ้วน
พอ stop วิดีโอนี่นะ stop อ่ะ พอ
ตบเลยตบเลยตบ ไปละไปเลยไปไหนกันเลย
ถ่ายแล้ว อ๋อ จะมาอีกไหมเปลี่ยนต้นแล้วนะโอ้
มาละมาละ
มาอีนะครับ อู้ปีโน่ สาวประมง
โอ้
นักตกปลาในตำนาน
โอ้ยเยอะมากเลย
แต่
กระดุง
เขาเป็นนักตกปลาในตำนานนะแต่อาจเป็นนักเกมแมงมุมในตำนาน
เดี๋ยวก็โทรกลับมา
ไอ้เก็บแมงมุมในตำนานกันนี่คนนี้
โอ้ เยอะมาก
มันเจนักตกป่าในตำนานแหละ
อืมโอ้โห
มีอีกไหม
เจ็บ
<laughs>
โอ้แต่เมื่อกี้เยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอบแรกอะรอบแรกเยอะมาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดูต้นต่อไปลูก
ต้น โอเค
พอแล้วอ้อมต้องเก็บถึงทุกตัวป่ะมานะ
อาทุกตัวค่ะ
มันจะมันมีนิดเดียว
ต้นนี่
ต้นต่อไป
นี่อะมีเยอะ
อ่ะโอเค
ดู
รอก่อนนะครับโอ้มาแล้วมาแล้ว
แต่มันมาเกาะหั่น
โอเคเอาเลย
ต้องลุ่มไหมก่อน
โอ้
นู่น
เยอะเลยจับจับจับ
รถมาเด้อลูก ขับเร็วนะ
นี่นี่
ไปดูต้นตามน้ำดีกว่า
ไปต้นต่อไปเลย
ระวังรถคนนะสองสาม
มาครับ
มาแล้วมาแล้วเอาเอาไฟมาไอ้ภูมิเอาไฟมามาแล้วดูเยอะมากปะตือตัวนี้เยอะมาก
เอาเอาเอา โอ้ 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 my god โอ้
พี่
ไฟสองลุ่มไฟสองลุ่ม
เยอะมากเลย
ไอ้สองลุม
โอ้เอาไฟส่องข้างล่างโอ้
เยอะมาก
เข้าใจ
เยอะมาก
เข้าใจ
โอ้นี่นะครับไอ้
โอ้
นี่นะเจ้าเยอะ
เดี๋ยวครับ
วิถี
เยอะขนาด
ผม
สาววิถีนะครับ
เจ้าเยอะเยอะมาก
โอ้เยอะเยอะ
มีวิธี
เยอะมากเลยครับ
<laughs> เยอะมากเลยครับ
ตีท้ายชัดๆเลยลูกเด้อ
เยอะมากเลยครับเนาะไอ้ภูมิเนาะ
โอ้
แม่เลย
โอ
แม่นะค้รับจ้ะ
บินมาอีกแล้ว
ไอ้ไฟสองหลุมนะครับ
โอ้
เอาไหมเอาไหม
หมดยัง
ยังไม่หมดเลย
ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้เยอะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ที่ไทยยังลูก
ไปแล้วครับ โอ้เยอะมากเยอะมาก
แม่ว่ามันต้องมีอีกนะ
อ๋อ ต้นต่อไปต้นต่อไป เมื่อกี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ โอ้โห
นะ
ไหนขอดูหน่อยได้เท่าไหร่แล้วโอ้เกือบได้ครึ่งขวดแล้ว
มาแล้วมาแล้วไอ้ผมส่ง
อ๋อสองพันต่ำ
อ้าว
มาแล้วครับ
สองพันต่ำ
เออส่งตำตำ
เออ
นี่เนาะ
อืม
มีเยอะเลย
ใครว่ามันมี
โอ้ หัวเขียว
เฮ้ยสวัสดีฉันคือ เจ้าแมงมุมหัวเขียว
โอ้
มันจะลงตามมันก่อนจะลงนะเนี่ยมันบินขึ้นบนอย่างเงี้ย
โอ้ เยอะเลย
นะ
รถมาก็
คนอื่นเขาพาไปพามา
โอ้ยังเยอะเลยเนี่ยลูก
เขาเขาพูดว่า
ใช่
อืม
เขาเป็นที่บ้านไม่รู้
เขาคงวางมันเป็นที่บ้านเนาะ
ไปอาหารเข้ามาเตือ
บอ
ไปไปที่เขย่าง่ายๆเพื่อลูก นี่ปออิด <laughs> ครับผมพี่ไอ้ก็ถือว่ามาเอมพอมาก้อยนะครับพอ
ไม่มีตัวใหญ่เลยเหรอ
วิถีชีวิตบ้านเฮานะครับ
ถือว่าเมื่อเราต้องเล่นโทรศัพท์
ครับลูกก็ต้องได้เล่นโทรศัพท์เนาะโอ้เจอแม่เก็บดีแต่ว่า
สามสามจินตนาการ โอ้ย
อืมตามจินตนาการอู้ดีแต่ว่า
ปวดปวดหลัง
โอ้ยปวดหลังเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา ปวดหลังเลย
เอ้ยยืดก่อนยืดเส้นยืดสายก่อน
นี่นะครับมัน
โอ้ได้เกือบเกิงแล้ว
เพราะ ถ้าถ้าตัวโตกี้นะมันก็ตัวแล้วอ่ะ
ครับจริงๆแล้วยัง ยังหมดแต่นะครับเนี่ย
เดี๋ยวแม่ขอสอยได้ไหม
ยังมีเยอะนะครับ
เอามาทางนี้ได้ไหม
อืม
ป่าเฮงเลย
ปวดเฮงหมดแล้ว เอามาทางนี้มาทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อะไรแม่ฟังให้
แม่จะใส่แล้วนะ เตรียมตัวเตรียมตัว
ฝากทำนะ
โอ้
มา
โอ้ยปวด
น้ำปวก
เร็วๆพูดเข้าใจไหม เร็วๆ
มันเจ้าว่า
โอ้โอ้
อ้าวไฟต่อไปไม่ไหนพ่องโอ้โห
นะครับ
โอ้
พี่น้อง
โอ้เยอะมากเยอะมากงอกแล้ว
โอ้
นี่นะก็ถือว่ามาเอวมาพอมาก้อยพอกันนะครับเปียครับผม
ยากมากเลย
บะบะฮึ่งบะฮึ่งมันมันบินลูก นี่อันนี้ก็แถวแถว
เดียวมันจะ น้องกุ้ง
อ่า หนองหางปงนะครับที่บ้านเขาเนี่ยนะครับผม
ทุกคนได้เยอะมากเลย
โอ้เยอะมากเลยลูก
ไม่ได้มาหาหลายวันแล้ว
อืม เดี๋ยวเขาก็ซอยไปเรื่อยๆลูกเขามาหาหลายวันอยู่
คลิปเก่าลงไปแล้วใช่ไหม
บดจะบินก็จ้างมันบินเตอะอ่าเดี๋ยวดูดูดูต้นต่อไปกันนะครับ
โอ้ วันนี้
เอาเนาะ
มาอีกที่หนึ่งแล้วครับ
เอาเลย
แม่ควรเนาะ
มาอีกที่หนึ่งนะ ไทยยังลูก
อืม
โอ้มาอีกที่หนึ่งเยอะเลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
แม่
ปีลูกเลย
ปีไทยปีไทยปีไทยดูดิ
ไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวครับไปไหนมามา โอ้ยที่ที่สเปนที่แกก็อะไรเยอะเหรออ๋อกำลังได้แม่ง
<laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไปไหนมาไหน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเร็วๆถ่ายลุงตู่เร็ว
ให้ลุงตู่ลุงตู่ก็มานะวันนี้โอ้ลุงตู่มาได้ไงเนี่ยวันนี้
ลุงตู่ก็มานะวันนี้ โอ้เยอะมากเลย แมงนูนแมงนูน
มันนุ่นน้อยให้ไอ้ตัวเฮ้ย
เยอะมาก ฮะที่ไหนน่ะพูดกะมีกะ อู้เยอะมาก
โอ้เยอะมาก ว้า โอ้ย
ไปไหนมาหัวหน้า
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยดูมันตอมหัวฉันสิ
โอ้เยอะเหมือนกันเด้อ
โอ้โหระวังเข้าหูนะ
กะต้อยนี่ลมแรงก่อยกะ
เนาะ
เออนั่นเนาะไอ้ตัวเฮ้ยครับ
นักนะนะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วยกันดิช่วยกันดิช่วยกันช่วยกันเลย
แสบมือ แสบแขน
ทำไม
แสบขา
ไปคลิปไปคลิป
เออ
โอ้ปีลองใส่ตัวตัวใหญ่นี่ลูกตัวใหญ่ก็มีนะครับเด้อเนี่ยอันนั้นลูก ฮะตัวใหญ่ๆเนี่ยอ่ะ
สุดยอด
ข้างเนี้ยข้างเนี้ยเออ
สุดยอดเลย
แม่ตัวใหญ่ครับ
เออ
แม่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
น้อยนะเนี่ย
แม่ตัวใหญ่
เยอะเลยนะเนี่ย
น้อยไม่ใช่น้อย
โอ้ยแม่ตัวใหญ่มาคมไอ้
ใส่เลยเอาใส่เลยใส่เลย
ตัวใหญ่สองตัว
ลงมาแล้ว
เนี่ยกะมัน เอาลูกไหมครับ <laughs> นี่นะครับพี่ผมตัวใหญ่ๆก็มีนะครับก็ นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ
อืม ขอแทบไปก่อน
ยับยับเอาอดเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเอาลูกเอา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 
บ้านไทยไอจิม
ครับโอ
เดียวกับ้
เยอะเลยครับเอาให้ปอเอาใส่ให้ไอ้มา
ว้า
ทำก็ลงไปเยอะ
เข้าไปเลยครับ
โอ้นี่นะครับพี่ไอ้ผม
โอ้ตัวใหญ่มาก
ปุกนี่
เยอะๆครับ
อึ๊บเอาอืม
พี่เก็บพี่เก็บ
เอาใส่ตรง
เอาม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 าเอาปอใส่ถุง
ตกลงมานี่มันละ
โอ้ฝ่าลมก็จะมาแล้วเด้อพี่ไอ้โอ้แต่แต่แต่
ลม โอ้ มันอย่างมามาน่ะ ท่านมันอย่างมามาน่ะลมมากเลยนะ
ป่อกำป่อเองที่ นี่อันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่มากนะครับ ใหญ่นี่ประมาณ <laughs> ป่านิ้วก้อยนะครับพี่ไอ้ครับผม เออนะครับ โอ้ฝ่าฝ่าลมมาแล้วป่ะเต้
แม่
จะมาทันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นยัง
หัว
โอ้ดูแต่ นะครับ ตอนนี้ เป็นฝนเป็นลมมาทั้งปุ่นแล้วนะครับแต่ก็น้องบ่าวก็ บกลัวเตี่ยนี่
มันเป็นยังมันล้มจ้ะ
<laughs> ลมได้เนาะ ครับ โอ้เยอะมากเลยครับเนี่ยจริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายนะครับก็ถือว่ามาแอลมาขอมาก้อยพอน้องบ่าวนะครับผมเปียครับผม
มีคนขอกล้องเอาไอ้ถือ
ตอนนั้นต่อมาได้ถ่ายจบคลิปเลย
ปีถือปีถือปี
อืมนั่นแก
โทรศัพท์แม่ไปไหน
วันนั้นก็เอาเอาลูกอ่ะนี่ตัวใหญ่มันที่ปอกเก็บไว้เนี่ย
ฝากด้วย
ไม่กินจนเที่ยงเลยเหรอน้องใบเนี่ยเนาะ
ลงมาละ
อืมพอนี้เหรอว่า
จะเต็มตัวแล้ว
เก็บงอบเลย
อืม ไล่หมดบาทตัวใหญ่
ต้องง่วง แม่จะเต็มก็ได้
เออไปแล้วตัวใหญ่อู้ห้าขนาด
ตัวบัง เนี่ยดูสิ
อืม
เยอะเลยตัวเยอะ
พอตรงอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราไปสรุปภาพบ้านเขาพุ่น
มาครับ
เออแม่ขอขอขวดหน่อยพี่
ไปเรียงครับ ไปไปขอได้ขอได้
แล้วก็แม่ขอตัวใหญ่ใส่กัน นี่ไง
พอดีไงเนี่ยนี่ก็ยัง
ป้าวันนี้เขาซ่อนได้เร็วมากลูกลูก
อืมเนี่ยสูลูกเอ็ดอังกาที่ต้องใจจ้องนี่กะสุดยอดเลยเนี่ย
มึงเอ็กโคตรนี้เด้
อืม
นี่ไม่เคยจะกลัวหรอกแค่ไม้ที่
มีชิ้นแถวนี้ใหญ่นะครับตัวใหญ่มากเลยเนี่ยมันนี่มันตัวเนี่ยตัวใหญ่
ฝากติดตามช่องทางไหน กดติดตาม
ค่อยๆซอยลูกค่อยๆซอยเดี๋ยวมันจะบิน
หลังจาก เดี๋ยวเขาไปหากันมาตะกี้นะครับพี่แอนครับผม โอ้โหได้เยอะเลยมันก็พี่
โอ้ ใช่ ก็เป็นขวด
นี่นะครับ
อ๋อมันเป็นเป็นฝนเป็นลมกล่อมด้านหน้าเนาะ
ตัวใหญ่
แม่นแต่ว่ามาตึก
อืมมันตกแต่ผู้เขาไปไหมบ่
มันเป็น
โอเค
ครับกัน
ใบไม้ออก
ครับ
ครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะของครับ
อ่าใบไม้
เยอะมากเลยครับ
ใบไม้มันออก
อืม
อุ้ยอันนี้คือขี้มันใช่ไหม มัน
อืมใบไม้มันได้เนี่ยเป็นส่วนของใบไม้เลย
อ๋อ
อาหารของแมงมุม
มันอ้วกออกมา
เขากำลังจะเจอตัวใหญ่พอดีฝนมาให้ก่อนนะครับตะกี้
ตัวใหญ่ก็เยอะเหมือนกันนะ
พอหันเก้าดูอ่ะอืม
แต่
อืม
นี่สันติยา
โอ้เกือบเต็มเลย
อืม
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ที่เจอเทียบกับปลาเลย
โอ้โห
อยู่ใน
โอ
อยู่ในตัว้น่ะ
ถือว่าเยอะเหมือนกันเนี่ยไปประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ววะเนาะเออเออ
มาถึง
มัน <laughs> เกินชั่วโมงนะครับพอดี เป็นฝนเป็นลมไหลมาให้ก่อนนะครับ อ้าวแล้วครับก็ถือว่ามาพอแอล
นี่แหละครับตัวใหญ่
พอวิธีนะครับผม แต่ก็ครับ
มีตัว
ได้ครับ
อืม
ใหญ่ๆเลย
ได้ครับไปว่า
ว้าว นิดมือ
อ่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่เยอะ
ครับก็เป็น
เฮ้ยเต็มเลย
นี่นะครับ
<laughs> โอ้โห ไปแป๊บเดียวเองนะครับ
อันยืนดูอันยืนดูอันตัวใหญ่นะ
โอ้ยอย่าโอ้เก็บเท่านี้โป้ไอ้ภูมิเลย
เดี๋ยวเราเอาตัวใหญ่มาเทียบนิ้วโป้งนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องวิถี
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาครับ
คนเมืองเหนือด้วยนะคะ
ว่า อ่ะ
ครับนะ วันนี้ก็ถือว่ามาเอลพอน้องบาวนะครับเนาะเป็นวิถีชีวิตนะครับ
มันเยี่ยมอ่ะ
คือไอ้ฟูปิดคลิปฮือเหรอ
อ๋อ
ได้ก็
ปิดชีพข้างป่อนนะครับ อ๋อปิดอี้โอ้โหใครก็ปิดได้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้
บางคนไอ้ย
มันมีแหมหลายต้นหมากพี่ไอ้ครับผมแล้วเขาก็จะพากันไปแอลพอนะครับ
เอาใส่นี่เอาใส่ในนี่เดี๋ยวมันจะบิน
วันนี้ก็ถือว่ามาแอลพอน้องบาวแล้วก็พอลูกพอหลานนะครับเนาะครับวันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ
ฝากกด
จะกดติดตามกด
ติดตาม กดไลค์
ไม่จะสักไข่
subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
ช่อง ช่อง
วิ
อีคูมิเนีย
วิถีคนเมือง
โอ้ย <laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็
สวัสดีครับผมไอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยอย่า
แมงมุมหัวเขียว
ครับเก็บบรรยากาศมาฝากด้วยครับผมพี่ไอ้ครับผม
อันนี้กำเนิดการเรียกจะลงไปในหม้อ